สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Moon River เงาจันทร์สลับร่าง เป็นเรื่องราวของการสลับวิญญาณระหว่างอีคัง องค์รัชทายาทที่สูญเสียรอยยิ้มไปจากเหตุการณ์ในอดีต และพักดันอี แม่ค้าที่สูญเสียความทรงจำและตัวตนของตัวเองไป พวกเขานั้นสลับร่างกันอย่างไม่คาดฝัน และต้องมาอยู่ด้วยกันจนกระทั่งทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างมหัศจรรย์ และทำให้อีคังองค์รัชทายาทได้รอยยิ้มในอดีตกลับมา ส่วนพักดันอีก็ได้ความทรงจำในอดีตกลับคืน และเรื่องราวความสนุกและน่าตื่นเต้นจะเป็นยังไงนั้น พร้อมกันแล้วเข้าวังหลวงกันดีกว่าค่ะ บัญชีซัมซิมได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งโดยผู้เฒ่าจันทา ในรายชื่อเหล่านั้นมีรายชื่อดวงจิตวิญญาณมากมาย และรายชื่อหนึ่งก็ถูกเขียนขึ้น มันคือชื่อคยองยูยอนอีคัง เป็นวิญญาณที่รับเลือกให้บุปผาวาสนาเบ่งบานอีกครั้งหนึ่ง องค์รัชทายาทหรือว่าพระเอกได้ตื่นขึ้นกลางดึกกับฝันร้ายว่าพระชายาได้หายตัวไป นั่นคือสิ่งที่พระองค์กลัวมากที่สุดในชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้นที่สำนักงานภูษา องค์รัชทายาทได้ไปที่นั่น บอกให้หัวหน้าช่างภูษาหัดดูสีเสื้อประจำตัว เพื่อต้องสวมใส่อาภรณ์ที่เข้ากับพระองค์ ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วฮะช่างภูษา เจ้าดูซับในสีแดงนี่สิ ข้าบอกแล้วว่าไม่ใช่สีแดงเกรดหิมะ ขอเป็นสีแดงละมุนตุ้นกว่านี้จะได้ไหม กระหม่อมขออภัยพะยะค่ะ กระหม่อมทำงานมาที่นี่กว่า 30 ปีแล้ว ก็ไม่เคยเห็นองค์พระราชาหรือองค์รัชทายาทองค์ใด มาสนใจกับเรื่องเฉดสีอะไรแบบนี้ กระหม่อมเองขาดประสบการณ์พะยะค่ะ โปรดอภัย ก็ได้ เจ้ายอมรับผิด เจ้าพูดอย่างนี้ข้าจะสอนเจ้าเกี่ยวกับเรื่องคัดเลือกเฉดสีใหม่แล้วกัน แต่ถ้ามีครั้งต่อไปข้าจะหักครึ่งท่อนเจ้าแน่ ตัดภาพมาที่ท้องพระโรง ตอนนี้เสนาบดีกรมพิธีการและราชเลขากำลังทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องพระชายาขององค์รัชทายาท ราชเลขาได้บอกว่าในเมื่อพระองค์ยังไม่มีพระมเหสีก็ให้มีพระสนมก็ยังดี อย่างน้อยการที่พระองค์มีรัชทายาทมันก็ทำให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นและแข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่พระองค์ทรงมีสัญญามั่นหมายกับธิดาของเสนาบดีฝ่ายซ้าย ในตอนนั้นเสียงเคี้ยวขนมขององค์รัชทายาทก็ดังลั่นทำให้ทุกคนหยุดอยู่กับที่ เจ้าไม่ต้องสนใจอะไรข้าหรอก เจ้าทะเลาะกันไปเถอะข้าแค่ดูหมากัดกันเท่านั้นเอง องค์รัชทายาททรงพูดแบบนี้ก็หมายความว่าทรงล้อเล่นกับกระหม่อมเหรอพะยะค่ะ ยังไม่ทันขาดคำเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็หยิบมีดดาบขึ้นมาแล้วบอกว่าเจ้าไม่ควรมีลิ้นพูดแบบนี้ กล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับองค์รัชทายาท เอาละเอาละพวกเจ้าเลิกเล่นกันได้แล้วข้ารู้ว่าท่านเสนาบดีฝ่ายซ้ายจงรักภักดีกับข้ามากแค่ไหน ถ้าหากพระองค์ทรงคิดแบบนั้นจริงๆให้พระองค์ทรงยกเลิกคำสั่งห้ามอภิเษกสมรสแล้วมาอภิเษกสมรสแทนย้อนเวลากลับไปเสนาบดีฝ่ายซ้ายและอดีตพระราชาได้สนทนากันตอนนี้คำสั่งได้ประกาศไปทั่วเมืองแล้วว่าห้ามอภิเษกสมรสหลังจากธิดาของเจ้ากับองค์รัชทายาทได้เข้าราชพิธีภิเษกสมรสและให้กำเนิดพระโอรสองค์โตขององค์รัชทายาทได้แล้วเจ้าคิดจะสังหารองค์รัชทายาทหรือคิดจะทำให้เขาวิปลาสเหมือนข้าแล้วจับขังไว้ในห้องด้านหลังกันพระองค์ทรงล้อเล่นกับกระหม่อมมากเกินไปแล้วต่อไปนี้ไม่ว่ากระหม่อมจะให้พระองค์ทำอะไรก็ขอให้พระองค์ทรงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะป่วยหนักหรือวิปลาสอย่างรุนแรงขึ้นพระองค์ก็ต้องทำหัวหน้าซังกุงได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่อดีตพระชายาสิ้นพระชนชีพไปเช่นนั้นองค์รัชทายาทก็ทรงเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตอยู่ในน้ำสาวใช้ได้บอกกับหัวหน้าซังกุงว่าแสดงว่าการสิ้นพระชนชีพของพระชายานั้นเกี่ยวกับคดีลอบปลงพระชนและทรงรับยาพิษพระราชทานใช่ไหมเจ้าคะอดีตพระชายาทรงรับพิษจริงและกระโดดลงน้ำเพื่อพิสูจน์ตนพระศพถูกทิ้งนานไว้จนเน่าเปื่อยแทบจะจำพระพักตร์ไม่ได้เลยมีหนำซ้ำองค์รัชทายาททรงยืนยันด้วยตัวเองว่านั่นคือพระชายาจึงไม่น่าแปลกใจที่ทรงเคืองแค้นสายน้ำเมื่อองค์รัชทายาทรู้ว่าพระชายาได้ตายเนื่องจากการจัดฉากพระองค์ได้มาขอร้องฝ่าบาทให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพระชายาคำพูดของฝ่าบาทได้บอกว่าข้าเป็นคนสั่งให้พระชายาทำแบบนั้นเองไม่ว่าจะแม่เจ้าหรือตาของเจ้าเจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้ามีชีวิตเพื่ออะไรคุณค่าของชีวิตเจ้าสูงส่งมากกว่านั้นเมื่อพระองค์ได้ยินแบบนั้นพระองค์ก็รู้สึกหัวใจแตกสลายที่หลุมฝังศพของพระชายาองค์รัชทายาทได้บอกว่าอีกไม่นานข้าจะไปอยู่กับเจ้าในขณะที่องค์รัชทายาทกำลังจะดื่มเหล้าพิษเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็ได้ใช้ธนูยิงเข้าไปที่ขวดเหล้านั้นให้แตกและเดินไปที่องค์รัชทายาทพร้อมบอกว่าพระองค์ทรงมาทำแบบนี้คงไม่ได้พะยะค่ะเพราะพระองค์เองยังมีประโยชน์กับกระหม่อมเจ้าหมายถึงเจ้าจะให้ลูกสาวของเจ้าแต่งงานกับข้าเพื่อให้มีองค์รัชทายาทอย่างนั้นหรือไม่มีทางยอมเด็ดขาดพระองค์ไม่มีทางเลือกพระองค์ต้องยอมจนกว่ากระหม่อมจะสั่งให้พระองค์จบชีวิตตัวเองลงอีกอย่างหนึ่งองค์มเหสีก็ถูกปลดไปเพราะกระหม่อมและกระหม่อมเองก็โยนความผิดให้กับพระนางเจ้ามาบอกข้าตอนนี้ทำไมผู้ที่หวาดกลัวและอ่อนแอผู้นั้นจะเป็นผู้สละตนคนแรกแต่ผู้ที่แข็งแกร่งผู้นั้นจะเป็นผู้นำได้ดีและกระหม่อมก็เชื่อว่า กระหม่อมคิมฮันไม่มีใครสามารถที่จะโค่นกระหม่อมได้ตัดภาพมาที่เมืองอูจินตอนนี้นางเอกก็กำลังขายเกลืออย่างขยันขันแข็งพักดันอีบ้านหลังนี้ก็อยากได้เกลือของเจ้าเมื่อนางเอกขายเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านในระหว่างทางกลับบ้านนั้นก็ถูกพวกลูกหลานขุนนางรังแกเธอตลอดเธอเลือกที่จะหนีแล้วก็ไม่สู้พ่อของนางเอกก็ได้บอกว่าเจ้าโดนลูกหลานขุนนางรังแกมาอีกแล้วใช่ไหมวันนี้ข้าจะไม่ยอมแน่ๆท่านพ่อรู้ได้ยังไงว่าข้าโดนลูกหลานขุนนางรังแกมาเจ้าโดนแบบนี้ทีไรเจ้าก็ต้องมานั่งเป่าลูกโป่งฟองอากาศทุกทีเอาละนะท่านพ่อช่างมันเถอะการแบ่งชนชั้นวรรณะมันมีตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เลยไม่เข้าใจเหมือนกันตั้งแต่ข้าเกิดมาใครๆก็ว่าข้าไพร่ทำไมไม่ว่าลูกหลานขุนช่างมันเถอะตั้งแต่ข้าจมน้ำเมื่อหลายปีก่อนข้าลืมตาขึ้นมาข้าก็รู้ทันทีว่ามีคนตาหน้าข้าว่าไพร่และสมองของข้าก็สว่างโล่งเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในสมองคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกแต่ก็ช่างมันอีกอะนะหากข้ามีเงินข้าจะพาพวกท่านไปที่แดนใต้เพราะในแคว้นนั้นมีการปกครองแบบเท่าเทียมสุดๆเลยแหละเจ้าคุยเสร็จหรือยังเมื่อเจ้าคุยเสร็จแล้วเจ้าก็ไปหาท่านผู้เฒ่าหงหน่อยที่บ้านผู้เฒ่าหงเขาได้หยิบหนังสือออกมาหนังสือฉบับนี้มาจากฮันยางโดยที่ลูกสาวของเขาเป็นคนเขียนด้วยความที่ผู้เฒ่าหงรักลูกสาวของเขามากก็เลยที่จะจ้างนางเอกไปสืบเรื่องราวที่ฮันยางให้หน่อยตอนแรกก็จ้างแค่เหรียญน้อยนิดต่อรองไปต่อรองมาก็ได้1ตำลึงเงินเมื่อเธอรับจดหมายของลูกสาวผู้เฒ่าหงมาอ่านเธอก็รู้สึกแปลกๆนี่มันอักษรปริศนาอักษรไขว้ที่เขียนว่าตอนนี้เธอกำลังถูกบังคับให้คอตกอตัวเองเมื่อผู้เฒ่าหงได้เห็นข้อความที่นางเอกบอกแล้วเขาก็รีบเอาสารนั้นกลับไปแล้วก็ขอโทษนางเอกได้ยังไงกันล่ะท่านผู้เฒ่าผู้เฒ่าต้องขอร้องข้าไม่ใช่เหรอให้ช่วยนางเจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอการที่ลูกสาวแต่งออกเรือนไปแล้วและถ้ากลับมานางก็จะทนกับคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวท่านก็รู้ว่าลูกสาวของท่านอยากที่จะมีชีวิตอยู่ไม่รู้แหละงานนี้ข้าจะไม่นิ่งนอนใจข้าจะช่วยลูกสาวท่านให้ได้นางเอกได้กลับมาเตรียมของและก็เจอกับท่านอาท่านอาของนางเอกได้ย้ำว่ายังไงก็แล้วแต่ช่วงนี้เจ้าต้องหลบเลี่ยงคนค้าทาสที่สำคัญเจ้าต้องจำไว้ให้แม่นว่าห้ามไปที่ฮันยางเด็ดขาดตัดภาพมาที่พระราชวังที่ตำหนักพระพันปีหลวงตอนนี้ฝ่ายพระพันปีหลวงก็ได้ปรึกษากับราชเลขาว่าทางฝั่งเราเนี่ยยังไม่มีใครขึ้นที่จะมาเทียบดวงชะตากับองค์รัชทายาทเพื่อที่จะเป็นตัวคัดเลือกพระมเหสีเลยยังไงก็แล้วแต่เราต้องหามาให้ได้พระพันปีก็บอกว่าให้เจ้าติดต่อพ่อค้าและหาสตรีที่เหมาะสมมาให้กับข้าเพราะว่าสายเลือดอัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายเจ้าเล่ห์แบบสุดๆข้านั้นจะไม่มีวันให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดที่ประชุมตอนนี้เสนาบดีฝ่ายซ้ายก็กำลังปรึกษากันว่าได้มีคำสั่งประกาศห้ามแต่งงานเกิดขึ้นแล้ว และองค์รัชทายาทเองก็ต้องเตรียมพิธีอภิเษกสมรสกับธิดาของหม่อมฉัน และอีกอย่างก็ต้องประทานศิลาภักดีให้แก่สตรีของตระกูลผู้ภักดี องค์รัชทายาทได้กล่าวว่าเจ้าจะทำอะไรก็ทำเถอะข้าจะไปหอนางโลมข้าได้ยินว่าองค์ชายใหญ่เจอุนกลับมาจากชิ่งแล้ว ทางด้านนางเอกตอนนี้ก็ถึงบ้านจุดมุ่งหมายแล้ว แล้วก็ได้ทำตัวเป็นแม่ค้า แล้วก็เสนอว่าข้ามีของมาให้นายท่านหญิงเลือกมากมายและหลากหลายเลยเจ้าค่ะ ลองดูก่อนนะเจ้าค่ะ ยังไม่ทันที่จะเปิดอะไรให้ดูเลย นายหญิงของบ้านก็ไล่นางเอกออกไปทันที ในขณะที่เธอกำลังโดนฉุดกระชากลากถูให้ออกไปข้างนอก เธอก็ได้ทำหนังสือวิธีรวมคอตกตัวเอง และหนำซ้ำยังมีกลิ่นเล็กๆล่วงอีก นายหญิงของบ้านเห็นดังนั้นก็ชอบขึ้นมาทันที นายหญิงใหญ่ของบ้านก็ได้ให้นางเอกไปที่เรือนหลัง ในเรือนหลังก็มีคุณหนูอยู่ นางเอกได้เจอคุณหนูแล้วบอกว่าท่านผู้เฒ่าฮงได้นำสารมาให้กับคุณหนูเจ้าค่ะ นางเอกได้เขียนหนังสือบอกว่าท่านหญิงอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ ถ้าอยากมีให้ทำตามนาง เธอก็ได้ตะโกนเสียงดังลั่นว่า เอาล่ะท่านหญิง เลือกวิธีการคอตกอได้เลย ทาสชายที่แอบฟังอยู่ก็บอกว่า โห นี่มันโหดเกินไปปะวะเนี่ย บอกตรงๆเลยเหรอ ในเวลาต่อมานางเอกได้มาเดินตลาด แต่เผอิญได้เจอกับองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทเองได้สังเกตเห็นหญิงนางหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายพระชายา ในขณะที่องค์รัชทายาทกำลังจะเดินมาทักเธอ เธอก็ได้หายไปเสียแล้ว ในจังหวะนั้นนางเอกก็ได้เห็นแล้วก็บอกว่านี่มันทันยางนี่หว่า ท่านอาสั่งเอาไว้ว่าคนล่าทาสกำลังตามล่าตัวข้า ไม่ได้แล้วต้องหลบ นางเอกได้ใช้ความว่องไวได้หนีมาเจอบ้านหลังหนึ่งเธอก็รีบเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เพราะว่าเธอกลัวนักล่าทาสจำเธอได้ และนางเอกเองก็ไม่รู้เลยที่บนต้นไม้ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งมองเธออยู่ ตอนที่นางเอกกำลังจะปลดกระดุมเสื้อตัวเองนั้น ก็มีเสียงนาฬิกาดังขึ้น และเธอเองก็ได้แหงนขึ้นไปตามเสียงนาฬิกา แล้วพบว่ามีชายหนุ่มกำลังปีนต้นไม้อยู่ เท่านั้นแหละ บ้านเกือบแตกกรีดดังลั่น แต่ด้วยความที่ดวงเธอซวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชายหนุ่มตกใจทำนาฬิกาตกใส่หัวเธอ ชายหนุ่มผู้นั้นก็นำเธอมาที่บ้าน ในตอนที่นางเอกตื่นขึ้นมา นางเอกก็จะขอตัวไปทันที แต่ทว่าชายหนุ่มบอกว่าให้พักอยู่ที่นี่ก่อน เพราะว่าข้าเป็นห่วง ถ้าเจ้าไปแล้วใครจะชดใช้นาฬิกาข้าละ แต่นาฬิกาข้าไม่ได้ทำแตกนะเจ้าคะ ก็ท่านนั่นแหละ ตกกระจายโยนนาฬิกามาโดนหัวข้าแล้วมันก็แตก อันนี้คือข้าต้องรับใช้เหรือเจ้าคะ งั้นเอาอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ ถ้าลงเนื้อเฉือนหนังข้าไปเลย และยิ่งหนาวๆแบบเนี้ยสะใจดีนักแล เฮ้ยเจ้าพูดอะไรเนี่ยช่างน่ากลัวจังข้าน่ะไม่ได้จะทำอะไรเจ้าสักหน่อยข้าแค่เป็นห่วงเจ้าจริงๆถ้าอย่างนั้นท่านก็ยกโทษให้ข้าใช่ไหมเจ้าคะแน่นอนสิข้าแค่ขอค่าเสียหายจากสิ่งของที่เจ้าทำคืนก็เท่านั้นอ๋อและข้าจะสั่งเจ้าว่าเจ้าควรรอข้าอยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าข้าจะเสร็จธุระและข้าจะมาพบเจ้าทางด้านนางเอกค่ะก็บอกบ่าวรับใช้ของผู้ชายคนนั้นว่านี่ท่านข้าปวดฉี่ขอฉี่หน่อยได้ปะบ่าวรับใช้ก็ได้เอากระโถนมาให้กับนางเอกบอกว่าฉี่ในนี้แล้วกัน
ในเวลาต่อมาองค์รัชทายาทได้ปาตำลึงทองให้กับผู้ชายคนนั้น ท่านเองก็ไม่ใช่ใครอื่น เป็นน้องชายขององค์รัชทายาทที่ไปชิง ทั้งคู่ก็ได้แสดงละครว่าทะเลาะกันเพื่อให้สายในพระราชสำนักได้ไปรายงานกับเสนาบดีฝ่ายซ้าย จนขันทีต้องออกปากชมว่า5 ปีแล้ว พระองค์ทั้งคู่ยังทำได้ดีเหมือนเดิม อีกคนหนึ่งก็เสเพแบบสุดๆ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่เอาอ่าวแบบสุดๆเหมือนกัน
ที่บ้านของเสนาบดีฝ่ายซ้ายสายได้มารายงานว่าทั้งคู่ได้ทะเลาะกันแต่เสนาบดีฝ่ายซ้ายไม่ได้ไว้ใจทั้งคู่เพราะว่าตนนั้นได้ทำการคอตกพระชายาองค์รัชทายาทและอีกอย่างหนึ่ง เขาก็คอตกพระมารดาขององค์ชายเจอุนเหมือนกันซึ่งนั่นมันไม่น่าแปลกใจไปหน่อยเหรอที่ทั้งสองพระองค์ทรงไม่คับแค้นใจต่อเขาตอนนี้นางเอกได้ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะหลบหนีและคนขององค์ชายเจอุนก็รู้ว่าเป็นเธอก็ตะโกนดังลั่นให้จับแม่นางลมคนนี้ไว้พ่อบุญธรรมของนางเอกเองได้มาถามอาของนางเอกว่าดันคือใครกันแน่คงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆทำไมต้องห้ามลูกสาวเขาไปฮันยางด้วยก็ข้าบอกไปแล้วนะเจ้าคะว่าดันคือทาสที่หลบหนีแล้วนี่อย่าบอกนะว่าดันไปฮันยางแล้วไม่ซะหน่อยเจ้าดันยังอยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปฮันยางตัดภาพมาที่นางเอกตอนนี้เธอก็ขึ้นไปบนหลังคาหนีจนสุดชีวิตแบบนินจากันไปเลยแม่นางเจ้าอย่าทำแบบนั้นองค์ชายเจอุนกลับมาข้าตุยแน่องค์ชายเจอุนเหรอคือใครอ่ะพระองค์เป็นพระราชบุตรของพระมเหสีเอกองค์โตเพียงองค์เดียวของกษัตริย์องค์ก่อนอยู่ก็ตุยกระโดดก็ตุยงั้นต้องเลือกแล้วสิวะเราเธอเลยตัดสินใจกระโดดมาจากหลังคาในตอนนั้นพระเอกก็ใช้มือของเขารับนางเอกไว้ทันทีเมื่อพระเอกได้เห็นใบหน้าของนางเอกทำให้ทุกอย่างในอดีตได้ย้อนกลับมาเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน EP ที่ 2 นะคะ